โอ้สุดยอดเลยอ่ะ
อะไรนะ
กูถ่ายแล้วนะกูถ่ายแล้วนะ โอ้โห
หนึ่งสอง
1 2เหรอคะกูถ่ายรูปกูไปแล้ว เดี๋ยวมึงก็ไปลง YouTube เองแล้วกันนะ <laughs> มึงก็ไปลบรูปกูเอา
พี่วัวบอกว่าไงวะ
ว่า
เขาว่าปริ้นฐานจริงค่ะ จะถ่ายเวลาก็ตามจะตามง่ายๆใช่ไหม
อะไรกันก็เราซ้อมอะเราซ้อมอะ
7 นัด8 นัดอันนี้นะจัดไป8 นัดนะ
เออ เออ เออมึงยิงเลย กูกลัว เอาอีกใช่ป่ะ พร้อมไหม กูถ่ายนานแล้ว
เอาเลย
เออกูถ่ายตั้งนานแล้ว โอ้โหนี่มึงใส่รูป อะไรนะ มันเป็นอะไรอ่ะ
คาบปอก
ครับปอก
ขัดลำ
เฮ้ยมึงอย่าขันมาทางนี้กูกลัวไอ้เหี้ย เออ คัดอะไรลำมันทิ่มมาทางกูแล้วสบายเลย ดังมากเลยนะเนี่ย ใช้ได้เลย
เริ่มลื่นแล้วเฮีย
เปล่าวะ
เริ่มลื่นแล้วเริ่ม
พูดจาเพราะๆหน่อยสิคะเวลาจะออกลง YouTube นะ
ลื่นแล้วค่ะ
ค่ะอายกู
ไม่ใช่
เดี๋ยววันพร้อมค่อยมา
เอายัง
กูถ่ายตั้งนานแล้วมั้งไอ้เหี้ย เออโอ้โห นี่กูถ่ายนี่มือกูไม่มีสั่นเลยนะเชื่อไหม ดังดัง พอไหม
เลยเว้ย
ไม่ขัดเลยฮะอ่ะพร้อม โอ้โหปีนถีบแรงมากเลยนะ